โอ้ดีใจอาจารย์สบายแล้วทีเนี้ย
อะไรเงี้ยอยู่
ผมถามแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับต้องทำนี่สิ้นปีนี่ก็เรียบร้อยนี่
มันมันอยู่ที่น้ำขึ้นน้ำลงนะ มันก็อยู่ว่าช่วงนี้ถ้าน้ำขึ้นมันก็ตอกได้ แต่อีแถวต่อไปต้องรอน้ำลงถึงจะตอกได้ใช่ไหม
ก็คืออย่างเงี้ยคือเราเราน้ำขึ้นอย่างเดียวครับ
อ่ารอน้ำขึ้น
น้ำขึ้นอย่างเดียวก็คือน้ำน้ำเหนือก็มามันก็ขึ้นตลอดในช่วงนี้ ครับ
คือตอนนี้เขาตอก
ได้อยู่เป็น เดือนหนึ่งอ่ะ
ก็คือนั่นนะครับคือลักษณะคือที่อุปสรรคคือน้ำอย่างเดียวน้ำเรารอให้มันสูงสูงเครื่องจักรเราก็ได้เข้าได้
น้ำถ้าน้ำน้ำต่ำมันทำไม่ได้ใช่ไหม
น้ำหนักมันมี
กดลงไป
พอกดปุ๊บมันก็ไปโดนข้างล่างแล้วท่อเรือทะลุ
แล้วเรือมันยกสูง
พอข้างล่างมันมีเสา
ใช่ครับเพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับงานงานงานตัวตัวในน้ำมาก่อน
ขึ้นอยู่น้ำขึ้นน้ำลงถ้าน้ำขึ้นก็ทำได้
ถ้าถ้าพ้นน้ำขึ้นมาเป็นงานโครงสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะสบายแล้ว
คือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการตอกลงเข็มเพราะเพราะแพเข้าไม่ได้
เนี่ย ปักหมดแล้ว เดี๋ยวไปพักกินน้ำหมายถึงว่าอันนี้ไม่ไม่ค่อยรับน้ำหนักอะไรมาก
เพราะอันนู้นมันรับน้ำหนักใช่ไหมมันก็
แนวต่อไปอ่ะต้นต่อไปมันติด เราก็ของขยับของหน่อยเพื่อเพื่อ ถ้าเราคุยคุยคุยแนวไปเงี้ยอาจารย์ไม่ให้คุยใช่ไหมฮะ
ได้คุยได้ไม่ว่าจะทำอะไรทำไปเลย ไม่ได้ว่าต้องทำอย่างนี้มันทำดีแล้ว
คือเอาให้สะดวกทางนี้
เออสะดวกเราไม่ว่า
อ่านั่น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 ผมเอาไม่พอ
อยากทำอะไรทำไปเลย เพราะมันทำแล้วมันทำดี
พ่อก่อนเขาทำได้จะทำอะไรบอก
เขาจะเออมันเขาทำดีไม่ว่าเราทำไปเถอะ
น้ำหนักมันมี
กดลงไป
พอกดปุ๊บมันก็ไปโดนข้างล่างแล้วท่อเรือทะลุ
แล้วเรือมันยกสูง
พอข้างล่างมันมีเสา
ที่เขาทำเนี่ยเขาก็เริ่มเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามแผนเพราะต้องออกแบบใหม่มันอาจจะช้านิดนึง แต่ว่าก็โอเคมาทำแล้วก็อย่างน้อยก็สบายใจว่าเขามาทำให้แล้วอะไร
คือทางกรมชลมาทำ
ใช่จากกรมชลเขามาทำ
แล้วนี่คือทำอะไรครับคุณพ่อ
ตอนนี้เขาจะทำผนังกันน้ำท่วมกันน้ำท่วมเขาจะทำกันน้ำท่วมเขาจะกั้นทำเขื่อนขึ้นอีกนิดนึงกันน้ำท่วม
ค่ะ และที่ที่ทางกรมชลเขาเข้ามาทำเนี่ยเข้ามาทำนานแล้วยังคะ
ได้เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่แล้วก็นี่คืออ่าศุกร์ที่สองก็ได้สองอาทิตย์แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็เร่งทำอยู่หรือว่า
เขาเร่งทำอยู่เขาก็เร่งทำอยู่ครับ
ค่ะ แล้วณตอนนี้เนี่ยทางวัดของเราได้เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะหลวงพ่อที่มวลน้ำที่กำลังจะมาเนี่ยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ก็เตรียมจะต้องเราก็สบายใจว่าได้กรมชลเข้ามาเราก็แค่เก็บของขึ้นอย่างเดียว เตรียมเก็บของขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ
เก็บของขึ้นหนีน้ำเท่านั้นเอง
และณตอนนี้ก็คือทางเอ่อมีเจ้าหน้าที่มาทำกระสอบทรายให้หรือว่าอะไรยังไงคะ
เจ้าเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานเขามาทำให้มาทำให้ก็ถือว่าโอเคก็ยังเล่นเลย
แล้วทุกปีเนี่ยน้ำมาเยอะไหมครับ
ทุกปีเหรอ ก็ปีที่แล้วก็ไม่ปีห้าสี่นะเยอะปีแล้วยอมปีห้าสี่ก็ยอมรับแต่ปีแล้วก็ยังได้เขื่อนเขื่อนเขายังไม่พังมันก็ยังพอได้เขื่อนสู้แต่ปีนี้เขื่อนพังก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไร
จังหวัดที่ตกอยู่ไหม
ก็ยังวิตกอยู่ว่าไม่ทราบว่า ปีนี้น้ำจะมากน้อยขนาดไหนแต่ก็เป็นห่วงว่าเพราะว่ามันทุกครั้งปีที่แล้วมันมีเขื่อนมาให้แล้วไงก็ยังพอสู้ได้แต่นี้เขื่อนนี้ไม่ได้เลยก็ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วทางกรมชลเขาแจ้งมาว่าเขื่อนที่ทำนี้อีกนานไหมคะหลวงพ่อกว่าที่จะเสร็จ
เขามันอยู่ที่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นน้ำลง เพราะอย่างเขื่อนที่โยมเห็นแนวเนี้ยคือก็ต้องรอน้ำขึ้นถึงจะตอกเข็มได้ถ้าน้ำลงก็ตอกไม่ได้ แล้วพอระดับแถวที่สาม ก็จะรอน้ำลงจะตอกเขื่อนได้น้ำก็จะมา พอถึงเวลาพอน้ำมาน้ำเยอะก็ตอกไม่ได้แต่เขื่อนไอแนวนี้รอน้ำเยอะถึงจะตอกเขื่อนได้มันก็เลยคนละอย่างกัน
ซึ่งณตอนนี้ก็คาดว่าจะทำเขื่อนไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนไม่ทันแน่นอน แต่อย่างน้อยเราก็สบายใจว่าอย่างน้อยคือกรมชลคงจะมาช่วยเราบ้างอะไรคงมาช่วยคือมาช่วยกั้นแต่กรมชลเขาช่วยอยู่แล้วเขาช่วยอยู่แล้ว
หลวงพ่อมีกังวลอะไรบ้างไหม